สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูดอก หงอนไก่เนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ เรามาชมไร่นะคะไร่หงอนไก่ สองอย่างนี้นี่สวยเนาะ
ขอตรวจหน่อยค่ะคุณเอาดอกไม้ฉันไปมั้งไหม
อะไรนะ
ที่ไปฝั่งนู้นไปเดี๋ยวถ่ายฮะ
ไหนไปไหน
ฝั่งนู้นโทรศัพท์มา มีเก้าอี้ก็ได้เมียคนแก่คนแก่เก้าอี้ก็มีนะคนแก่
ไหนเก้าอี้
เนี่ย
<laughs>
สวยมากเลยค่ะ
เขาเปิดให้มาถ่ายรูปเนาะ เก็บค่าผ่าน40 บาทนะคะเพื่อนๆ
อยู่บ้านไหนเนี่ยเข็มกัดยายขึ้นมือ โอ้ไหนกัน อ๋อ นอนสวนนะ
อันนี้สาวน้อยที่ไหนเนาะ สาวน้อยที่ไหน
กลับกันเนี่ยกำลังจะกลับกันเนี่ย
สาวน้อยสาวน้อย
เดี๋ยวไปกำลังทำคลิปกันนะ
สาวน้อยที่ไหนนะคะมาจากไหนคะ
ไป
สามสาว
ฮะ
เขาบอกเที่ยวกันจังเลยสามสาวเนี่ย
ใครเหรอ
แค่นี้ลูก
เม่นเม่นเม่น
เหรอ
ทำไมยังไม่กลับกันอีก
อยู่ไหนคะ
อยู่เชษค่ะปั๊มเชษค่ะปั๊มเชษ ใส่งามค่ะ มีสวนดอกไม้นะคะ มาได้เลยค่ะ มีส้มตำมีกาแ
เออ
เอาเดี๋ยวยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ฟ
มีอะไรขายมั่งคะเนี่ยในเนี้ย
มีส้มตำ
อ๋อเหรอ
มีหม่าล่ามีไก่ย่างหมูย่าง
อ๋อ อ๋อแมวล่ามีไหม
แมวล่าก็มีจ้ะ
มีคอหมูย่างด้วย
มีคนแก่ล่า
ไปเขาคอยแล้ว
เขาไม่คอย
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ
เขาไม่คอยจ้า
ขอบคุณนะคะเพื่อนๆจากช่องปลายฟ้า channel ฝากช่องด้วยนะคะ <laughs>